ซะซิมิระ ซะซิมิระ
จับไว้ คี
เอาไปใส่ไว้ที่หัวทีค่ะ คุณโ
พวกเองออกไป ข้าจะไล่เสนียดในตัวมัน เดี๋ยวเสนียดจะติดตัวพวกเอง
แล้วนี่ไอ้อัคคีมันเป็นบ้าอะไรของมันอีกเนี่ย
อัคคีโดนมนต์ดำของหมอผีอีกแล้วค่ะพ่อ
เห็นไหมบอกแล้วแล้วไม่มีใครเชื่อกันเลย
นี่คุณซี ฉันบอกแล้วไงคะป่านี้มันมีอาถรรพ์จริงๆถ้าไม่เชื่อก็อย่าพูดจาลบหลู่
ยอดคอ
เฮียทำอะไรอ่ะ
มันทำลายฉันกับพ่อ มันต้องตาย
อัคคีโดนมนต์สะกดของหมอผีทมิฬ เขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่มันทำลายพ่อฉัน มันต้องชดใช้
ฉันยินดี รับใช้ความผิดนี้เอง
ใช่ ถ้าจะยิงอ่ะก็ยิงผมด้วย
แกคิดว่าฉันไม่กล้ายิงแกเหรอ ไอ้สินทุ
นี่ คุณซีฟ ที่อัคคีโดนมนต์ของหมอผีอีกก็เพราะว่าเขาช่วยนัชชาเอาไว้ ถ้าจะฆ่าเขาเนี่ยก็หัดสำนึกกับเขาบ้าง
ใช่ค่ะ ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาช่วยชีวิตฉันไว้ ที่จะทำอย่างนี้กับคนที่ช่วยชีวิตฉันหรอก
เฮ้ย สตีเว่น สตีเว่นเอาปืนลง เอาปืนลง
พ่อจ๋าพ่อ
เจวา
พ่ออย่าไปไหนแล้วพ่อ
วา อัคคี ตอนนี้เองเป็นอิสระแล้วนะ พ่อฝากดูแลเจวาด้วย
พ่อ พ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิพ่อพ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิพ่อ
เจวา ด้วยนะลูกนะ